สุรเชษฐ์หักพานอ้างถึงชื่อนางรัตนาบุรพรัตน์ดังข้อความตอนท้ายหนังสือที่ว่าทั้งนี้เพื่อสนับสนุนข้อเท็จจริงข้างต้นข้าพเจ้าขออ้างพยานบุคคลดังต่อไปนี้ 1. พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ 2. นางรัตนาบุรพรัตน์ถามว่ารัตนาบุรพรัตน์หรือก้อยเป็นใครกันทำไมสุรเชษฐ์ถึงหยิบขึ้นมาอ้างเป็นพยานบุคคล หนังสือร้องเรียนถึงกรรมการปปช.ที่สุรเชษฐ์ลงวันที่ 17 เมษายนอ้างว่ารัตนาบุพรัตน์เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เคารพเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอ 58 กับนายสุชาติตระกูลเกษมสุขโดยเป็นคนนัดหมาย พานายสุชาติมาพบสุรเชษฐ์ที่คอนโดมิเนียมสุดหรูราคาห้องหนึ่งนับร้อยล้านบาทขึ้นไป คือ 98 Wireless คอนโดมิเนียมถนนวิทยุให้ตัวเองช่วยพาไปพบพลเอกประวิตรอีกตอนนี้สปอตไลท์ของสื่อต่างๆจึงไปโฟกัสจับจ้องที่ก้อยรัตนาบุรพรัตน์ว่าเป็นใคร มาจากไหนมีพฤติกรรมเป็นล็อบบี้ตามที่สุรเชษฐ์อ้างถึง สำหรับรัตนานั้นมีชื่อเล่นชื่อว่าก้อยประวัติเคยเป็นภริยาสาวสวยของเสเอ็กซ์หรือพันพลเอกทิติวัฒน์กำลังเอก ลูกชายพลเอกอาทิตย์กำลังเอกโดยเสเอ็กซ์พลเอกทิติวัฒน์กำลังเอกเคยดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศด้านการเมืองและเคยลงเล่นการเมืองเป็นรองหัวหน้าพรรค ชาติพัฒนา ก้อยกับเสเอ็กซ์มีลูกด้วยกัน3คนก่อนจะเลิกรามาเป็นแม่ม่ายทรงเครื่องปัจจุบันอยู่ในช่วงวัย50ปี ว่ากันว่าหลังจากเลิกรากับเสเอ็กซ์ก่อนจะมาเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เคารพของสุรเชษฐ์ก้อยเคยสนิทสนมกับเพื่อนเพศชายเรียงลำดับดังต่อไปนี้มีทั้งชาวต่างชาติและตำรวจอีก2นาย มีชาวญี่ปุ่นพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย มีตำรวจชื่อหน่องนะฮะชื่อจริงคือปิยวัฒน์บุญยืนซึ่งเกษียณอายุไปแล้วปัจจุบันเพื่อนรักที่สนิทสนมกันมากที่สุดก็คือสุรเชษฐ์หักพานก้อยรัตนาเป็นกรรมการบริษัท2แห่งในปัจจุบันคือวีซ่าคอนเซ็ปต์จำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัด R&S International Trading โดยเฉพาะบริษัทวีซ่าคอนเซ็ปต์เป็นกิจการรับทำวีซ่าด่วนหรือ Visa on Arrival หรือ VOA ให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางมาเมืองไทย ซึ่งบริษัทของก้อยรัตนาได้สัมปทานผูกขาดเพียงเจ้าเดียวจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.ในยุคที่สุรเชษฐ์เรืองอำนาจอยู่ที่สตม.ถึงขนาดได้ห้องทำงานในสตม.ทำเป็นออฟฟิศบริษัทเป็นช่วงเวลาที่รู้จักสุรเชษฐ์พลอยอู้ฟู่ตามกิจการ Visa on Arrival หรือ VOA ไปด้วยนอกจากที่มาของรายได้อื่นช่วงที่รู้จักกับมินนี่เจ้าแม่เว็บพนันรวมถึงการเป็นมือ ไม่ให้พลเอกประวิตรดูแลบัญชีรายชื่อการแต่งตั้ง โยกย้ายตำรวจนำมาสู่ห้องสุดหรูแพงระยับอย่าง 98 Wireless Condominium ราคาตารางเมตรละประมาณ 1 ล้านบาท ห้องแต่ละห้องมีราคาตั้งแต่ 100 ล้านบาทถึง 150 ล้านบาท แต่ถ้าท่านผู้ชมครับถ้าเราลงดูข้อมูลอย่างลึกแล้วจะพบว่าผู้ครอบครองห้องพักถนน 98 Wireless Condominium ดันเป็นชื่อเสี่ยแต้มอุดรหรือนายชินรัตน์วัฒนกูลอีกแล้ว คนนี้คือใครคนนี้เป็นคนเจ้าของบ้าน 5 หลังของสุรเชษฐ์ในโครงการ Avenue 60 ซอยวิภาวดี 60 หลังสโมสรตำรวจซึ่งตำรวจได้บุกเข้าไปตรวจค้นเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2566 ด้วยเหตุนี้การร้องเรียนหนังสือร้องเรียนแบบไม่มีหูรูดไม่ดูตาม้าตาเรือสุรเชษฐ์กลายเป็นได้เรียกสปอตไลท์ให้สาดจ้ามาที่เรื่องลึกลับๆอย่างกรณีที่ก้อย รัตนา 98 Wireless Condo ทั้งที่สองอย่างนี้ถูกควรจะเก็บเป็นความลับส่วนตัวซะมากกว่าทั้งนั้นหากก้อย รัตนาจะเดินหน้าเป็นพยานให้สุรเชษฐ์ยืนยันเรื่องการล็อบบี้แต่งตั้งกรรมการปปช.ก้อย รัตนาก็จะเป็นคนที่พยานที่ไร้น้ำหนักไม่น่าเชื่อถือแต่อย่างใด ด้วยสายทำงานอย่างที่กล่าวอ้างว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เคารพย่อมให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างแน่นอนที่สุดที่สำคัญคือสุชาติเกษมตระกูลเกษมสุขกรรมการปปช.ย่อมไม่ตกหลุมพรางตื้นๆหรือติดกับดักง่ายๆอย่างนี้ของสุรเชษฐ์แน่ๆเพราะหากสุชาติออกมาโต้แย้งคำโกหกหรือโป้ปดมดเท็จของโจ๊กสุรเชษฐ์ว่าไม่เป็นความจริงอย่างไรจะทำให้สุชาติกับสุรเชษฐ์กลายเป็นคู่ขัดแย้งไปโดยปริยายและเมื่อมีเรื่องสุรเชษฐ์เข้าสู่ที่ประชุมกรรมการปปช.สุชาติก็ต้องถูกกันออกจากคณะพิจารณาไต่สวนเรื่องสุรเชษฐ์ตามเป้าประสงค์ในการออกมาเคลื่อนไหวแบบหมาบ้ากัดไปทั่วครั้งนี้โดยปริยาย ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม